Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
แมวเอ๋ยแมวเมียวรูปร่างประเปรียวน่ารักซา ลองเรียกเมียวเมียว เดี๋ยวก็มาทำไมมันไปวะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เรากลับมานะครับนะเมื่อกี้เราทิ้งคาไว้ที่บั๊กนะครับบั๊กเกรียนมากนะครับบั๊กคาประตูตู้เสื้อผ้านะครับ โอเค เราจะเปิดเข้าไปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่เรารอบนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องเราจะต้องวิ่งเข้าไปบ่อย นะครับ รู้สึกว่ามุมขวาบนนี้ มีรูปเซฟนะครับชิบหายแล้วอันนี้คือคนสี่คนที่ห้อยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับเป็นไปได้นะครับแล้วข้างบนนี่คืออะไรนะครับถุงยางอนามัยเอ้ยไม่ใช่นะครับกรรไกรใส่ผ้าไหมไข่สองใบสองบาทห้าสิบไข่หนึ่งใบไม่ใช่เหรอวะผิดหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้สั่นสู้จน อุ้ยชิบหายแล้วครับ เด็กครับคุณผู้ชมครับ เรามองข้างหลังไว้ก่อนเลย อย่านะ เพลงนี้ก็ขึ้นนะครับมันมีข้อความทิ้งไว้ว่าอย่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะครับซึ่ง ซึ่งมันมีให้กด E แล้ว แล้วอะไรแวบๆอยู่ข้างหลังนะครับแล้วยังจะเปิดเข้ามาดูทำไม ตุ๊กตาหมีมีเพื่อนเล่น โอ้โหตื่นเช้าแล้วเหรอลูกอุ้ย ใครจะมาตัดผมส่งนักเรียน โอ้โห โอ้ยกูไม่เอากูไม่อยากจะเอา ส่งนักเรียนนะครับเอา ผีสั่นอย่ามาสั่นลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นกูเห็น เดี๋ยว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  กรรไกรใส่ผ้าไหมกูได้ยินมันเสียงมาจากตรงนี้กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงมึงฟังกูดีอย่า กูกูเห็นนะกูเห็นนะ หันหน้ามาอีดอก ยังไงยังไงฮะยังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหายไปแกพ่อมชื่อวินกูเห็นกูเห็นแม่มไข่กรรไกรเหรอฮะเปิด barber แล้วไม่ได้คนเหรอฮะ นี่นะเจม barber อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นวู้วู้ วู้ วู้ ตรงไหนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ไม่ได้แต กเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเงายังเหลือทำไมเงายังเหลือเมื่อกี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ อู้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  แสบตาแสบตาเหรอมึงแสบตาฮะมึงเป็นผีดีไซเนอร์เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงวะเนี่ยอุ้ยขอกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยวตายตายโอ้โอ้โอ้ทำไมตัวมันยิ่งสูงขึ้นวะเดี๋ยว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  อีดอก กูได้ยินกูได้ยินเสียง ดิ้นนะมึงดิ้นนะฮะ ได้ยินเสียงตรงนี้ครับ กูถ่ายไว้ก่อนเลย อุ้ยโอ้โหโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษเอาเวียงเวียงมึงฟังเพลงเวียงเหรอฮะมึงฟังเพลงเวียงเหรออุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 หัวกูจะเป็นนักเรียนจะเป็นทรงเกียรอยู่แล้วอีสัตว์เดี๋ยวอย่าพึ่งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ชิบหายนะครับ โอ้โห อย่าบอกนะว่า อืมครับคุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยว มุมนี้กำลังดี ตื่นจากความฝันและรอวันที่ผ่านมา โอ้ยตายเดียวแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว นี่กูต้องมาเล่นกับ นี่กูต้องโอ้ยเดี๋ยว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 กูเห็นกูเห็นกูเห็นกูต้องมาสู้กับมึงไหนใช่ไหมอีดอกมึงอย่าหายเลยเก่งจริงมึงอย่าหายลูก เก่ง มึงเก่งจริงอย่าหายลูกอย่าหายอีอีพีอีดอกนี่มันเก่งจังวะมึงหายกูเห็นเอามึงติดโต๊ะเหรอ <laughs> ว้าว ไม่ได้แดกแต่มึงได้แดกกูมาทีนึงแล้วขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยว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  ได้ยินเสียงจากทางนี้ครับหูฟังตอนนี้ก็ไม่ได้ผลแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไปไปทาครีมทาครีมทาครีม แก้รถ เหี่ยวย่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่อีดอกกูเห็นกูเห็นไม่ได้แดกว้าว กูอยู่ติดกันไกลใส่ผ้าไหม สองใบสองบาทห้าสิบกูอยู่ติดมุมห้องแล้วมึงอย่ามาหลังห้องอีกนะอย่ากูขอร้องกูขอร้องนะกูขอร้องแม่โจอย่านั่นไงอีโง่เอามึงย่องมาทำไมกูให้มึงวิ่งเข้ามาเลยกูให้มึงวิ่งเข้ามาเลยกูอยู่กับลูกมึงนะมากูมีลูกเป็นตัวประกันแล้วมา กูเห็นกูเห็นอะไรกูเห็นกูเห็น เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเสียงอยู่ข้างหลังวะเดี๋ยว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  โอ้โหมึงมามึงมาแบบแรปแรปเอกเอาสะบัดสะบัดสะบัดสะบิ้งสะบัดสะบิ้งสะบีหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีสะบัด ผีสะบายหัวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามากระแทกหัวกูผีกระแทกหัวเดี๋ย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 วกูขอโทษกูขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ปองครับอุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างหลังโอ้โห เดี๋ยวครับเอาซูมซูม เดี๋ยวก่อนว้าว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 เอาเอาเอาสะบัดสะบัดเอาผีหงายหัวเอาผีก้มหัวเอาเอาผีหงายหัวครับผัวผัวหงายอะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีแอน แผ่นอี โอ้ยตายแล้วอ่าแล้วลูกเป็นไงล่ะลูกอ่า อือครับน้ำเต็มตัวเลยครับ ง่ายๆคือน้ำแตกไปหมดแล้วครับตอนนี้นะครับ น้ำตรงน้ำตานะครับอยู่ไม่ได้แล้วอ้าวสบาน เกิดอะไรขึ้นลูก โกสเอ้ยตรงนี้มีอะไร มีกรรไกรใส่ผ้าไหมไข่สองใบสองบาทห้าสิบ เอ๊ะไข่หนึ่งใบเมื่อกี้กูก็ร้องผิด ชิบหายแล้วลูกไปชื่อนี้ไข่เหรอ สวัสดี <laughs> สงสัยได้ปริญญามาปริญญาใจ แต่แต่แมวนี่แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างปะเปียเดี๋ยวนะ ผมจำได้แล้วแป๊บนึงขออ่าน quest ก่อนนะครับ เอ นี่ นะครับ Camera Fat Sim Designer Ghost Dopet มันบอกว่าเอ่อ วันนี้ไงครับรูปนี้ครับคุณผู้ชมครับที่เราเห็นนะครับ อือหือมีคนหนึ่งสองสามนะครับชิบหายนะไม่ใช่สี่เหรอ ก็มีเราเพื่อนเราแล้วก็อีกเพื่อนเราอีกคนหนึ่งปะวะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับ แล้วคือมันบอกว่านี่มันบอกว่าอีสัตว์ลายนะครับมันมีอีกุญแจอยู่ในห้องใช่ไหมครับกุญแจกุญแจโรงเรียนนะครับที่ห้อยอยู่แล้วเราไปปลุกมันตอนแรกนะครับใน part ที่สองนะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมครับนี่ห้องน้ำนะครับ นะครับจังหวะนี้อุ้ยจังหวะนี้ทำไมไฟกระพริบล่ะลูก นะครับอย่าพึ่งนะครับขอร้องนะครับตอนนี้ อยู่ไม่ได้จริงๆนะครับว่าแต่ตรงนี้เราลงมาที่ไหนครับ ชิบหายนะครับอย่ามาตื้อดึงอีกกูเปิดเฟซไว้ใครทักมานี่ขอสาบแช่งนะครับนะฮะเอาหนูหนู หนูเหรอหนูเหรอเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูบ้างไหมอุ้ยโอ้โหผีมันจะดิฟจังเลยดิฟผ่านหน้ากูสองรอบแล้วฮะ อย่าคิดว่าแน่คุณแม่ขอร้อง นะครับตอนนี้เราต้องมาตามหาหมูนะครับ อุ้ย <laughs> หลับอยู่เสร็จกูละมึง คนเลยนะ โอเค เยี่ยม เจอกุญแจโรงเรียนแล้ว ถ่ายแม่งสักทีหนึ่งถ่ายแม่งสักทีหนึ่งแล้วทำไงต่ออุ้ยอุ้ยขอโทษเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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  หมูอย่าบอกนะหมูตื่นอย่าให้หมูตื่นนะลูกนะอย่านะลูกอย่าอย่าตอนนี้วิ่งกันครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ไปตรงไหนครับเราต้องไปที่ทางออกครับคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษกูจะไม่ขึ้นไปแล้วกูขอโทษทางลงอยู่ข้างล่างทางออกอยู่ข้างล่างลูก เสียงเฮียอะไรอีกเนี่ยลินดาแม่มึงเหรอฮะมึงจะเป็นลินดาแมนเหรอมึงจะเป็นวีลินดาจะรถแฟนต้าหรือสไปซ์โอ้แล้วนี่แมลงอะไรคุณผู้ชมครับ โอ้โห เอาแมลงเต็มหน้าเอาเสียงอะไรล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงอะไรวะครับเสียงอะไรวะครับมาจากข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับ อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างโอ้พี่ป๋องพี่ป๋องครับโอ้ยไอ้เหี้ยพี่ป๋องไอ้สัสกูบอกให้มึงใช้โอ้โห เต็มหน้ากูบอกแล้วใช่ไหมให้มึงใช้คอเกต โอ้โห กูบอกเลยใช่ไหมให้มึงใช้คอเกต โอ้
มีปัญหาเหรอคะ
ครับ
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
เกลืออย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องมีสมุนไพรด้วย
คอลเกตสูตรเกลือสมุนไพร
ผีตัวนี้สอนให้รู้ว่ากลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
โอ
มัน้เกี่ยวกับเกมไหมเนี่ย
กูตายอีกแล้ว
ชิบหายดี เอาคันตูด ตื่นขึ้นมาจากความฝัน ชิบหายเลยครับ แม่ ตื่นนอนแม่งก็ Unless Vintage Increase Supernatural โอเคครับ เราต้องวิ่งไปตามทาง อ่ะ Unless Vintage Increase กูต้องวิ่งไปตามทางถูกไหม น่าจะถูกต้องนะครับนะโอเคนะครับ โอเค เจอผีคอนเกตเมื่อกี้นี่ เราได้สัมผัสกลิ่นปากของผีเต็มๆเลยนะครับซึ่ง ซึ่งแบบว่า เจอกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกเข้าไปเมื่อกี้นี่ ถึงกับ เอ่อ วิอันนี้อะไรครับประตู ทำไมประตูมันเยอะจังวะ เห็นเราก็งงกับปริศนามาตั้งนานนะครับ เดินไปเดินมามันก็มาเจอห้องนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ใครมันจะไปเจอกับมันวะก็เราคนหนึ่งนะครับโอเคสรุปเราต้องถือกล้องแล้วเปิดประตู โอ้ อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับประตูทางออกก็อยู่ข้างหน้าครับดูซิเรามีอะไรนะครับโอ้โหจะไปยากอะไรเรามีสครูคีย์นะครับกุญแจโรงเรียนนะครับวู้ฮู้นะครับความฝันในการจบเกมนี้อยู่แค่เอื้อมนะครับปั่นก่อนอื่นนะครับขอถ่ายรูปอีป้านี่ไว้ก่อน <laughs> วู้ฮู้กลับบ้านเรา นะโอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหมึงจะมาเต้นมึงเป็นเลดี้กาก้าฮะโอ้โหแม่มึงชื่ออีสะดุ้งเหรอแม่มึงชื่ออีสะดุ้งเหรอฮะทำกูสะดุ้งจังเลยเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะเนี่ยมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ ลินดาแม่มดิ เดี๋ยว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 มันหายไปไหนแล้วครับ โอ้โห ลินดาอู้โหเอ้าแมลงสาบบ้านใครอะฮะ มาเต็มมาเต็มเดี๋ยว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 โอ้โหครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับโอ้โหเอาเปิดประตูใครปิดไปเลยพูดไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยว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 มาทางนี้ นะฮะตัวอะไรเต็มไปหมดเลยครับนะโอ้โหอยู่ข้างหน้ากูขอถอยหลังกูขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหครับจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยังตามเราอยู่หรือเปล่าครับโอ้โหลงมาทางนี้ครับเราจำได้ครับหันหลังกลับไปครับเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรเดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษขอโทษจากใจอยู่ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ครับโอ้โห ทางนี้อ้อมได้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เดี๋ยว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  ตอนนี้เอาเข้าป่ามีเชลได้สักอันหนึ่งไหมเนี่ยฮะ แม่อยู่ไม่ได้เลยครับ นะครับไล่ตามมาอย่างกับผีอะไรนะครับมีทั้งผีมิคุนะครับผีกันไกใส่ผ้าไหมนะครับสองบาทห้าสิบนะครับผีสั้นนะครับยังมีเลดี้กาก้ากับมาอีกตัวหนึ่ง อะไรมันจะเยอะนักหนาวันนี้เกมเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ ลินดาแม่มดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องลงทางไหนแบบเดี๋ยวนะ ทางนี้ไปข้างหน้า ลงไปนี่เจอหมูนะครับจำได้ผมจำได้ครับผมผมเป็นเป็นคนความจำแม่นนะครับจังหวะนี้พูดไม่ทันเลยครับพูดติดติดขัดขัดนะครับ เออโอ้โหลินดา นะครับทางนี้ครับทางนี้ครับวู้ฮู้ในเวลาสู่อิสรภาพนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปเรื่อยๆนะฮะจะเจอทางที่เราเจอหมูครั้งแรกนะครับ นะครับได้ยินเสียงหมูนะครับใครมาถอยหมูเลยแถวนี้นะครับไม่มีนะครับมีแต่แมงสาบนะครับโอเคนะครับประตูอยู่แค่เอื้อมนะครับ โอ้โห อยู่กันเป็นใยลำแสงนะครับวู้วู้ ยัง โอ้โหบ้านมึงไขฟันโอ้โหให้หนูอูคอหนูเอาเอามาครับเอาทำไมต้องกดเอาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแมวแมวกินหนูให้หน่อยแมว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ตอนนี้เราต้องกดเดินกลับกลับทางกันนะครับคุณผู้ชมครับนะเข้าใจฟีลลิ่งไหมครับกดเดินหน้ามันเดินกลับหลัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกดซ้ายหันซ้ายโอ้โห เดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยซ้ายครับซ้ายครับซ้ายซ้ายเออเอาเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ทางนี้ครับโอ้ย โอ้ยพูดไม่ทันพูดไม่ทันบอกตรงว่าพูดไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ครับทางเดิมนะครับโอ้โหไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ถึงเวลากลับบ้านนะครับแม่รออยู่นะครับโอ้โหเดี๋ยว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 ขวาครับกดดีครับกดดีโอ้โหไอ้สัตว์โอ้โห มาจีสะดุ้งเฮือกยังยังจะปัดกูมาอีกกูขอโทษมายืนใส่ชุด นี่ขอหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหขำเหี้ยอะไรนะ ยังจะมาเปิดอีกเป็นกูกูพุ่งออกไปแล้ว อย่าง อย่างอีก หันซ้ายหามะเขืออะไรเปิด เออ แค่นั้น วู้ฮู้ โอ้ ผมใคร ผมอีมิคุใช่ไหม โอ้ มันมีวิวัฒนาการนะครับ มี evolution ดูมันมองหน้า โอ้ย โอ้โห จบแล้วยังไม่พอ ยังจะมีบอกว่า to be continue โอ้ยตาย วู้ อ้าวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าจบไปเกมหนึ่งแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Dreadout นะครับเกมหลอนๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับไม่ว่าคลิปใดก็แล้วแต่นะครับหรือว่า Dreadout ตั้งแต่ part หนึ่งถึง part ที่สี่นะครับถ้าไม่มีกำลังใจจากคุณผู้ชมทุกท่านในการกดไลค์นะครับผมคงไม่มีแรงเล่นเกมนี้หรอกนะครับเป็นยังไงบ้างครับสนุกกันหรือเปล่านะครับผมก็อ่าคุณผู้ชมท่านใดอาจจะไม่สนุกนะครับแต่ว่าเพราะว่าเห็นผมกลัวแล้วใครก็กลัวผีผมก็กลัวผีเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาทนดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับอย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย